สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ สรุปหวยลาวงวดวันที่18นะคะท่านผู้ชม ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะ ในงวดวันที่18นะคะสำหรับเลขเด่นนะเลขเด่นนะคะแอดมินกะ ก็คิดว่าเลขมาสายปานนี้นะคะกะวิเคราะห์นะคะ ตัวเลขน่าจะมานะคะ แต่ว่างวดนี้ เลขกัน เท่ากับระวังเบิ่นนะคะ ตัวเดียวนะคะ จักสีเบิ่นบ่เบิ่นนะคะท่านผู้ชมเท่ากับระวังไว้ซื่อๆนะคะ อันนี้ กลัวเลขเบิ่นเนาะค่ะ ส่วนเลขเบิ่นนะคะ ก็จะมีอยู่3คู่เด้อนะคะแล้วเพิ่ม00นะคะ44 55นะคะ22นี่นะคะท่านผู้ชม สำหรับถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่า เลขที่มาเบิ่นบ่อยนะคะ เบิ่นสถิติย้อนหลังก็มี00นะคะ00 44 55 22นะคะสำหรับสถิติหวยออกเบิ้ลวันจันทร์ที่ออกบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือ22นะคะท่านผู้ชม22กับ00รองลงมาคือ44นะคะ55สถิติหวยออกวันจันทร์ที่เบิ้ลนะคะท่านผู้ชมอันนี้วิเคราะห์ ไอ้มินกับวิเคราะห์ตัวเลขสักก่อนนะคะท่านผู้ชมก่อน เข้าจะลงทุนก็จะมีความเสี่ยงสูงนะคะท่านผู้ชมส่วน สำหรับวันจันทร์นะคะที่ อันนี้ก็คือเลข 4นะคะท่านผู้ชมเขาก็จะคือสีเบิ้ล44เนาะนะคะประมาณนี้นะคะ สำหรับเลขเด่นนะคะ เด่น 4นะคะ มี22กับ44นะคะที่ เบิ่นบ่อยวันจันทร์เนาะ00นะคะ ถ้าเกิดเลขจะเบิ่นงวดนี้เขาก็รูดเบิ่นก็ได้นะคะ ประมาณนี้เพราะว่าแอดมินก็ จักสิเบิ่นบ่เบิ่นนะคะเขาก็วิเคราะห์ก่อนนะคะ สำหรับเลข เด่นเนาะท่านผู้ชมก็มี บางคนว่าแอดมินเจ้าคือเสียงคอยแต่ ว่าเราใส่ นะคะ เด่น4เด้อนะคะท่านผู้ชม มาเลย 44นะคะนี่ 44 45นะคะ 46นะคะ1 2 3 4 7 48นะคะ สำหรับเลขวิ่งเลขรูดก็มีรูด4วิ่ง4ก่อนนะคะท่านผู้ชมก็4 7 4 7 5 7 7 7นะคะ สำหรับเด่นสุดๆนะคะงวดนี้ก็จะมี47เนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะเพราะว่าเด่น7รอง4เบิ้ล77อยู่นี่แอดบ่ได้เอามาใส่นะคะคันเฮาจะรูดเบิ้ลเพราะว่า สถิติหวยออกวันจันทร์ เลขที่ไอแอดมินย้อนหลังบาง4 44เบิ้ลนะคะท่านผู้ชมเบิ้ล44เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ44นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะเด่นสุดๆ47นะคะ ก็คือ4 4 4 4 7อันนี้ตัวรองก็คือ45นะคะเฮา อันนี้เขาขีดเส้นใต้ไว้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าจังใดก็ไปพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมว่าสูตรคำนวณหวยก็มีเข้ามีหลุดนะคะอันนี้เขาก็ วิเคราะห์ตัวเลขก่อนนะคะสถิติย้อนหลังใน4แต่ว่า4นี่บ่มาโดนแล้วเด้ท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันจันทร์เนาะ ก็จะมี47กับ44นะคะที่สำหรับเรียนสำหรับวันจันทร์เนาะแอดมินก็มาวิเคราะห์ ตัวเลขหรือว่า ตัวเลขที่น่าจะมานะคะท่านผู้ชม วิ่งรูด7มี7กับ4นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบ7กับ4นะคะ2ตัวนะคะ2คู่เด่นคันชอบเลขเบิ้ล สถิติหวยออกวันจันทร์กับฟังนี่นะคะท่านผู้ชมมีอยู่หาเบิ้ล2 2 5 5 4 4 0 0นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมถ้า7ก็จะมีมาที่7 4วิ่งรูด7กับ4เนาะ7 4นะคะแล้วก็7 5นะ74 75 76นะคะ 77นี่คือวิเคราะห์ก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าตัวเลขที่น่าจะมานะคะ ก็มีอยู่ที่ ส่วนตัวเลข7นะคะ ก็จะมีอยู่74เนาะนะคะท่านผู้ชมที่เด่นสำหรับเลข7นะคะ77นี่ก็ตัวรองเนาะ76นี่นะคะ67นะคะ76 67เด้อนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดเท่านี้เขาก็เอามา76 67ประมาณนี้นะคะ กลับไปกลับมานะคะท่านผู้ชมเขาก็ นี่สำหรับแนวทางนะคะ สรุปหวยลาวของแอดเขียวนะคะท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะว่า ท่านผู้ชมจะชื่นชอบบ่นะคะบ่ชื่นชอบก็บ่เป็นหยังนะคะท่านผู้ชมก็เอาไปเป็น วิเคราะห์เบิ่งดีๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สำหรับเลข3ตัวนะคะ ที่ ฉันบ่เบิ่นก็จะหามเนาะประมาณนี้ค่ะ วิเคราะห์มานะคะจะเสีย ประมาณนี้นะคะ7เลข3ตัวนะคะท่านผู้ชม744นะคะ เลข3ตัวเนาะ5 7 8นี่นะคะ5 7 8 7 4 4นะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกัน นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ในงวดวันที่วันจันทร์มื้อนี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับเด่น 44นะคะ47เนาะ4774นะคะท่านผู้ชมกับ7667ประมาณนี้นะคะ744 57เอาคือเอา578โอ้ยบางสิเขียน576ท่านผู้ชมเอา578นี่นะคะ นี่อีกตัวหนึ่งเอาวงกลมไปก่อน มา นี่นะคะอัน5คู่เด่นนะคะท่านผู้ชม วิ่งรูดเดียวนะคะกับวิ่ง7หรือวิ่ง4เท่ากับเลือกเบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าตัวไหน เอาเรียนมาจังสันโอ้ยขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชมลมพัด โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม วิ่งรูด 4 รอง 7 นะคะ งวดวันจันทร์นี้ก็ขอให้มาเด้อนะคะท่านผู้ชมตัวเลขโชคลาภนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ว่าเจาะเน้นๆก็คือเจาะให้ไปเจาะที่ตัวเลขนี้ก็ได้นะคะ 44 เนาะนะคะท่านผู้ชมกับ 74 นะคะ นี่ที่สองตัวนี่ค่ะเกิดอันที่ว่าโอ้ยคืองบหน่อยเท่นี่ประมาณนี้นะคะ 77 74แอดมินก็เจาะให้เลี้ยวนะคะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะโค้งสุดท้ายขอให้ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทิ้งท้ายนี้ก็ สวัสดีนะคะ FC นะคะ สุขุสุขคนเด้อสวัสดีค่ะนะคะ